ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติพิเศษและ VIP ของแม่นริน วันที่ 14 สิงหาคม 2566 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 7 ฟัน 17 เจาะ 16 18 19 76 78 และ 79 ชุด 3 ตัว 2 7 0 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่นรินบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ